สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสเปนในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรสเปนซึ่งตรงกับวันที่ 12 ตุลาคม 2568 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่ 6 แห่งสเปนกรุงมาดริดในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรสเปนหม่อมฉันมีความยินดีที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความสำเร็จความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสเปนสืบไป ปี 2568 นี้มีความสำคัญต่อประเทศของเราทั้งสองเนื่องจากเป็นวาระครบ 155 ปีของความสัมพันธ์การทูตระหว่างประเทศไทยกับสเปน สายสัมพันธ์อันดีดังกล่าวประกอบกับความสนิทสนมระหว่างพระราชวงศ์ของทั้งสองฝ่ายเป็นดังพื้นฐานอันมั่นคงก่อให้เกิดความร่วมมือในกิจการหลากหลายด้านที่ประสบผลสำเร็จร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าและการลงทุนการศึกษาพลังงานนวัตกรรมและเทคโนโลยี รวมถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือการแลกเปลี่ยนทางการกีฬา ขอฝ่าพระบาททรงมั่นพระทัยได้ว่าความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนรอบด้านระหว่างกันนั้นจะดำเนินก้าวหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการของประเทศและประชาชนของเราทั้งสองในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่รอบเยาวชนเรื่อง The Nutcracker โดยคณะ Samara Opera and Ballet Theatre จากสหพันธรัฐรัสเซีย วันนี้เวลา 11:18 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่รอบเยาวชนเรื่อง The Nutcracker โดยคณะ Samara Opera and Ballet Theatre จากเมืองซามาราสหพันธรัฐรัสเซียโดยเป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชนในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 27 ทางนี้เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยได้เปิดโลกทัศน์แห่งงานศิลปะ ได้รับแรงบันดาลใจจากความงดงามของเสียงดนตรีและการเต้นรำซึ่งจะช่วยเสริมสร้างจินตนาการและปลูกฝังความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและตระหนักในความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ความฝันสามารถเกิดขึ้นได้จริงเสมอ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงให้ความสำคัญและทรงมีพระเมตตาต่อเด็ก เยาวชน ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส จึงพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เด็กเหล่านั้นได้มีโอกาสร่วมรับชมการแสดงบัลเล่ต์ ซึ่งเป็นการได้รับชมครั้งแรกของเด็กและเยาวชนหลายคน โดยวันนี้มีเด็กและเยาวชนจากโรงเรียน วิทยาลัย มูลนิธิ และสมาคม 40 แห่งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เข้าร่วมรับชมกว่า 1,000 คน การแสดงบัลเล่ต์เรื่องนี้นำเสนอเรื่องราวแห่งเวทมนต์ในค่ำคืนคริสต์มาสของเด็กหญิงที่ได้รับตุ๊กตานัทแครกเกอร์ และต้องเผชิญกับกองทัพราชาหนู ด้วยความกล้าหาญของเด็กหญิง จึงช่วยให้นัทแครกเกอร์สามารถเอาชนะราชาหนู และแปลงร่างเป็นเจ้าชายรูปงาม พาเด็กหญิงท่องไปยังดินแดนแห่งขนมหวาน ผ่านป่าหิมะ และดินแดนมหัศจรรย์ ถือเป็นการแสดงสุดคลาสสิกบอกเล่าเรื่องราวอย่างเรียบง่ายสนุกสนาน เต็มไปด้วยความอบอุ่น โดยการแสดงได้ผสมผสานระหว่างจินตนาการ ดนตรีและภาพฝัน โดยคณะ Samara Opera and Ballet Theatre เป็นหนึ่งในคณะบัลเล่ต์ชั้นนำที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ที่ยังคงเทคนิคการเต้นบัลเล่ต์ต้นตำรับรัสเซียไว้อย่างเข้มข้น บรรเลงดนตรีโดยวงมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra มีนายเยฟกินีโคคลอฟเป็นวัทยากรผู้อำนวยเพลง ภายหลังจบการแสดงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักแสดงและวัทยากรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ อันหนึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เด็กและเยาวชนที่ร่วมรับชมการแสดง อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ คุณหญิงอุไรวรรณ หงสประภาส วันนี้เวลา 17:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ คุณหญิงอุไรวรรณ หงสประภาส ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร คุณหญิงอุไรวรรณ หงสประภาสเกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2468 เป็นบุตรสาวคนสุดท้องของนายงวนและนางจุ้ยลิมอักษร มีพี่น้องทั้งหมด 10 คน ด้านการศึกษาหลังจบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสำเร็จปริญญาเภสัชศาสตร์บัณฑิตคณะเภสัชกรรมศาสตร์ปี 2498 เริ่มทำงานเป็นเภสัชกรในแผนกกองทุนหมุนเวียนกองบรรเทาทุกข์และอนามัยสภากาชาดไทยและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าคลังยาแผนกเวชภัณฑ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและได้ขึ้นเป็นหัวหน้าห้องยาทุนหมุนเวียนและหัวหน้าแผนกยาตามลำดับ ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุการทำงานคือหัวหน้าแผนกยาทุนหมุนเวียน ตลอดชีวิตการทำงานคุณหญิงอุไรวรรณเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มกำลังความสามารถ ได้มีโอกาสรับผิดชอบพระโอสถของพระราชวงศ์และยังเป็นผู้เริ่มงานวอร์ดฟาร์มาซีเป็นครั้งแรก เพื่อให้เภสัชกรดูแลการใช้ยาร่วมกับพยาบาล ร่วมจัดตั้งเภสัชตำรับเป็นแห่งแรกของประเทศและศูนย์ข้อมูลยาขึ้นภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาและให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เป็นประจำทั้งนี้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้า ด้านครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จตุรพรโหสประภาสมีบุตรธิดา3คนคุณหญิงอุไรวรรณโหสประภาสถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 สิริรวมอายุได้ 100 ปีเศษ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเยี่ยมโรงครัวพระราชทานและให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยตำบลชีน้ำร้ายจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยลงพื้นที่เยี่ยมโรงครัวพระราชทานและมอบถุงยังชีพให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่ประตูระบายน้ำบางโฉมศรีทางนี้ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 10 ตุลาคมมีส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้ายกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนจิตอาสาร่วมประกอบอาหารปรุงสุกเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ทั้งนี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นศูนย์กลางการเป็นเลิศทางด้านการบรรเทาทุกข์และจัดการภัยพิบัติอันเกิดจากอุทกภัย ในด้านสังคมและมนุษย์เน้นการประสานงานกับภาคีเครือข่ายซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาเพื่อบูรณาการทำงานร่วมกันทางด้านการป้องกันเพื่อให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุดหรือมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการป้องกันการสูญเสีย การบรรเทาทุกข์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ผ่านพ้นเวลาที่ยากลำบากไปได้ด้วยดี และการฟื้นฟูประชาชนที่ประสบอุทกภัยให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตอย่างปกติได้อย่างยั่งยืน จำเป็นที่จะต้องเก็บข้อมูลเชิงสังคมแล้วนำมาบูรณาการแบบองค์รวมเพื่อให้สามารถดำเนินการตามเป้าหมายเพื่อมุ่งไปสู่การพัฒนาที่เกิดความยั่งยืนให้กับสังคม สำหรับท้ายเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำในอัตรา 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้เกิดอุทกภัยในตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี บ้านเรือนได้รับผลกระทบกว่า 1,200 หลัง และประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 3,000 ราย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 ตุลาคม 2568 ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
กลับมาช่วงนี้นะครับพาไปดูเหตุการณ์ความเสีย